ถามว่าอีกสององค์มีความต้องการอะไร อีกสององค์ก็ตอบว่าต้องการเหมือนกันครับแต่ไม่อยากขอ ถามว่าทำไมจึงไม่อยากขอ ผมคิดว่าขอท่านก็ไม่ให้ ก็เลยบอกว่าฉันจะให้ทำไม ความจริงเมื่อสมัยที่เป็นคน เขาก็บอกแล้วว่าทำบุญอย่างนั้นทำบุญอย่างนี้มีสงแบบนั้นมีสงแบบนี้ แต่พวกเราไม่เอากันไม่เอากัน จึงหันไปถามเทวดาทั้งสององค์ว่า ก่อนจะตายในสมัยที่เป็นมนุษย์ ทำบุญอะไรไว้จึงมาเป็นเทวดาที่นี่ ท่านก็บอกว่า บุญที่ผมทำนั้นมีหลายอย่าง แต่ว่ามันเป็นบุญผิวเผิน เช่นหนึ่งการให้ทานก็ให้แบบเทวดาองค์ก่อนนั่นแหละ เขาทานมาก็ให้แบบเสียไม่ได้ เขาทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่าบวชพระมาบอกบุญ ก็ทำประเภทเสียไม่ได้ แล้วต่อมาในวันพระเขาไปวัดกันก็ไปกับเขาไปทำประเพณี พระให้ศีลก็รับ แต่ว่าไม่ได้รักษาศีล กลับมาบ้านก็ทำบาปทำเดิม วันดีไม่ละวันพระบางทีก็ไม่เว้น พระเจ้าเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอาการอย่างนี้มันควรจะไปนรก ทำไมถึงได้มาเป็นเทวดา ก็บอกว่าผมอ่านหนังสือประวัติของพ่อปาน ที่ท่านเขียน แต่ว่าผมไม่เคยรู้จักตัวท่าน จะมาขอร้องพญายมบอกอยากจะรู้จักตัว ถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน เธอก็ตอบว่าบ้านอยู่ใกล้เชียงตุง ให้เชียงตุงนี่มันเลยเชียงรายไป ถามเดิมมีอาชีพอะไร ก็บอกมีอาชีพทุกอย่าง แม้จะขายฝิ่นก็ขาย เฮโรอีนก็ขาย แต่รักวัวรักควายไม่เป็น ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่จิตก็มีกุศลอยู่บ้างมีพระท่านไปธุดงค์ ท่านก็แนะนำให้ใช้ภาวนา เพราะไม่ต้องลงทุนมาก เพราะการลงทุนผมไม่ชอบทุนไม่ค่อยมีด้วย ท่านก็ไม่อยากจะให้ใคร เพราะทรัพย์สินหาได้ยาก ถ้าใช้การภาวนาและบูชาพระไม่ต้องลงทุนไม่ต้องลงทุน ผมก็เลยใช้วิธีบูชาพระกับคำภาวนาเป็นปกติ แต่ใช้เวลาไม่นานนัก ครั้งหนึ่งเพียง9 นาที 10 นาทีก็เลิก จิตก็สงบบ้างไม่สงบบ้าง เป็นว่าการปฏิบัติจิตไม่เข้าถึงฌาน แค่อุปจารสมาธิ แต่ก็อารมณ์แน่นอนไม่ได้บางครั้งก็ถึงบางครั้งก็ไม่ถึง บางวันก็ทำบางวันก็ไม่ทำไม่แน่นอนนัก นี่พอตายมา ก่อนที่จะตาย อาการที่ผมเป็นคือว่าเป็นอาการในทรวงอก เป็นโรคในทรวงอกคือเป็นฝีในท้อง เป็นฝีที่ปอด เขาเรียกว่าวัณโรค เมื่อวัณโรคมันถามหา มันมาพบมันก็จับกิน กินยาสมุนไพรมันก็ไม่หาย ให้หมอฉีดยาก็ฉีดไม่ได้มาก เพราะสตังค์ไม่มีหมอเข้าเงิน ก็ต้องทนทุกข์ทรมานมานาน หลายปี แต่ว่าเจ้าโรคนี้มันดีอย่างหนึ่งคืออารมณ์มันไม่รบกวนอารมณ์ มันไม่มีทุกขเวทนามาก เป็นแต่เพียงว่ากำลังกายไม่ดีแล้วก็ การทรงตัวไม่ดี แต่ว่าจิตใจดี เดินไปไหนก็คล่องมันก็ไม่อาย เลยไม่เป็นที่สังเกตของคน ถ้าถามว่าเวลาจะตายอาการเป็นยังไง เห็นแล้วไอ้วันที่แล้วขณะที่ป่วยอยู่นั้นผมก็ภาวนาเรื่อยๆภาวนาว่าพุทโธพุทโธ อยากจะไปหาท่านที่วัดท่าซุงก็ไม่มีสตางค์ไป เลยใช้หนังสือประวัติของพ่อปานที่หลานชายไปเรียนที่กรุงเทพ ไปซื้อมาจากบ้านเจ้ากรมเสริม หนังสือเล่มอื่นอ่านก็ไม่ชอบใจ ชอบใจหนังสือประวัติของพ่อปาน เห็นว่าท่านเที่ยวสวรรค์ก็ได้นรกก็ได้เป็นต้น ก็อยากจะเที่ยวบ้าง ก็เป็นอันว่าไม่มีโอกาสจะเที่ยว เพราะสมาธิไม่ทรงตัวมากนัก แต่เวลาป่วยนี่รู้สึกว่าขยันภาวนาหน่อยหนึ่ง ทำครั้งหนึ่งก็เพียง5 นาที10 นาที ถ้าไม่ถึงบ้าง ในที่สุดวันจะตาย อาการใหม่มันเกิดขึ้น นั่นคืออาเจียนเป็นโลหิต อาเจียนออกมาเป็นกระโถนกระโถนสองกระโถนกว่าหมดแรง หมดแรงก็นอนใจสั่นลึกๆลึกๆลูกกับเมียญาติพี่น้องคนข้างบ้านใครเพียงเขามาดูกัน เขาก็ถนเลือดไปตั้งไว้ ทุกคนมองเห็นก็น่าเสีย คิดว่าคราวนี้คงจะตายแน่ หมอก็ไม่มีมีหมอเหมือนกันแต่สตังค์ไม่มี เพราะว่าแถวนั้น มีแพทยศาสตร์พาณิชย์มาก แพทยศาสตร์เมตตาบารมีที่หาน้อย ก็เลยต้องทนกินยาสมุนไพร นั่นก็ไม่ถูก ในจุดภาวนาไปภาวนามาก่อนจะตายก็เห็นพระ เห็นภาพพระพุทธรูปลอยอยู่ข้างหน้า ก็ดีใจว่าเราเห็นพระ หลังจากนั้นจิตก็หลุดจากร่างกาย ที่ตอนจิตหลุดนี่บรรดาท่าน ทั้งหลาย ตอนนั้นทุกขเวทนามันจะบรรเทา มันจะไม่มีทุกขเวทนาเลยจิตมีความรู้สึกเป็นสุขร่างกายก็เป็นสุข อาการป่วยต่างๆไม่ปรากฏ อาการมันมีแต่ว่าไม่ปรากฏในด้านจิตใจ จิตสงบ ภาวนาไปภาวนาไปแต่จิตไม่ถึงฌาน ก็ตาย ที่ตอนตายนี่ท่านผมไม่รู้สึกตัวว่าตาย แล้วก็ไม่รู้ออกมาจากร่างกายเมื่อไหร่ มันรู้สึกต่อเมื่อมายืนอยู่ข้างนอกแล้ว เห็นร่างกายที่นอนแบบอยู่ ร่างกายซูบผอมเห็นเลือดในกระโถน สองกระโถนเศษ ก็ยืนมองหนูคิดว่าร่างกายนี่แสนจะสกปรก เราอยู่กับมันได้ยังไงตั้ง60 ปีเศษ เราทนทุกขเวทนาอยู่กับร่างกาย60 ปีเศษ ร่างกายก็เต็มด้วยความสกปรกโสโครก มันมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไม่อยากจะเข้าไปอีก มาดูร่างกายใหม่ ก็รู้สึกมีร่างกายเบา แต่งตัวสวยมีแก้วประดับสวยแก้วขาวเป็นเพชรขาวทั้งหมด เพื่อนเสื้อผ้าก็ขาวขยับกายก็ พอขยับตัวก็เบา ก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปที่ใดที่หนึ่งที่เราควรจะไปได้ ก็ปรากฏว่าไปเกิดเป็นเทวดาไปเป็นเทวดาอยู่ชั้นยามา ชั้นยามานี่แต่งตัวชุดสีขาวหมด พอเข้าในวิมานเรียบร้อยแล้ว กำลังดูที่ประสมบัติเห็นบริวารก็มาก ที่ประสมบัติก็มากสวยสดงดงามวิมานขาวสวย มีบริเวณกว้าง นั่งนึกถึงความเป็นมนุษย์ คิดว่าสมัยที่เราเป็นมนุษย์ถ้าเราไม่ประมาท เราจะดีกว่านี้ ถ้าว่าในขณะเดียวกันก็มีเสียงบอกว่า เวลานี้พญายม กับนายบัญชี สั่งจัดวิมานเป็นพิเศษ เพื่อรอรับเทวดาใหม่ วันนี้ท่านจะไปนิมนต์ฤาษีลิงดำมา ถ้าขืนไปช้าจะไม่ทัน เพราะว่าตามปกติฤาษีลิงดำมักจะไปเทวสภาเสมอทุกวัน เมื่อฟังข่าวว่าฤาษีลิงดำก็ดีใจ ว่าเราไม่เคยเห็นตัวท่าน ไม่เคยรู้จักหน้าท่าน เห็นแต่หนังสือหลวงพ่อปาน อ่านแล้วก็ชอบอกชอบใจมาก จึงได้ออกจากวิมานตรงมาที่นี่ครับ พอถามอีกองค์หนึ่งถามว่าต้องการอะไรองค์ที่สาม องค์ที่สามบอกว่าผมต้องการเหมือนกันแต่ไม่อยากบอก บอกแล้วท่านก็ไม่ทำให้ เธอหันมาถามองค์ที่สองบอกว่า เมื่อกี้นี้ไม่อยากบอกแต่บอกได้แต่ไม่ทำหรอก บอกก็ไม่ทำให้เพราะว่ามีพระเจ้ามาเทศอยู่แล้ว เพราะทุกวันพระเจ้าทำประเทศที่จุฬาที่เทวสภา อยากจะได้อะไร องค์ที่สองบอกอยากจะได้สังฆทาน พระสังฆวิมานใกล้ๆเขาถวายสังฆทานเป็นปกติ ที่ท่านไปซอยสายลมบ้างเขาว่าถวายที่วัดบ้าง วิมานของเขาใหญ่มาก แล้วก็สวยมาก แสงของวิมานก็แสงสว่างมาก ตัวเขาก็มีเครื่องประดับสวย แสงสว่างก็มากมากกว่าผมเยอะ ผมก็อยากจะให้ท่านถวายสังฆทานให้ก็เลยบอกว่าฉันไม่ทำหรอก เมื่อเป็นมนุษย์รู้อยู่แล้วว่าอะไรมันดีไม่ดี ทำไมจึงไม่ทำ แกก็ตอบว่าผมเป็นคนจนครับ ไปบอกคนจนทำไมจะถวายสังฆทานไม่ได้ ถ้าเราไม่มีเงิน ข้าวข้าวสวยสักหนึ่งทัพพี ไม่มีกับข้าวเกลือสักก้อนหนึ่ง เพื่อเป็นกับกิน ไปถวายในหมู่ของพระ ไม่ต้องมาตั้งท่าถวายว่าอิมานิมายังบันเต ไม่ต้องว่าอะไรทั้งหมด เอาไปถวายพระที่วัดพระจะมีเกิน4 องค์ พระตั้งแต่4 องค์ไปก็ถือเป็นสังฆทาน เท่านี้มันก็เป็นสังฆทาน ถ้าทำไมต้องรอเงินมากๆ แกก็บอกว่าทายกเขาอยู่ข้างบ้านเขาแนะนำว่าถวายสังฆทานต้องมีพระเป็นตัวพระองค์ละ2 เถา กับข้าว1 เถา แล้วก็ขนมอีก1 เถา ข้าวสุกอีก1 กระมัง ให้นิมนต์พระมา5 องค์ขึ้นไป จึงจะเป็นสังฆทาน นี่ผมพบทายกโง่ๆแบบนี้ ผมก็เลยโง่กับทายกโง่ร่วมกับทายก เป็นว่าการถวายสังฆทานเนี่ยไม่ต้องใช้มากใช่ไหมผมไม่บอกก็เลยบอกว่าไม่ต้องใช้มาก ถ้ามีน้อยทำน้อยถ้ามีเงิน1 สตางค์ ก็เข้าไปในวัดบอกผมขอถวายเป็นสังฆทานครับเงิน1 สตางค์นี่ เท่านั้นก็จะมีอานิสงส์สังฆทาน แกก็บอกว่าน่าเสียดาย